เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ MingGAMERTV นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ เราอยู่กันในเกม The Infected นั่นเองนะครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ก็จากเมื่อ part ที่แล้วนะครับ อี พี ที่สาม เราก็ได้สร้างธนูแล้วก็ลูกธนูไปนะฮะ มีพวก bandage ที่ bandage ผมหมดวันนั้นฮะ ผมก็ได้สร้างมาเป็นที่เรียบร้อยครับครับมาในวันนี้นะฮะ
Okay.
ก็หากท่านผู้ชมชอบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับ เรามาต่อกันเลยครับ จาก อุ๊ย นก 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 ขอได้ไหมล่ะ เจื้อ โดนไหมผมว่าโดนนะ ไปดู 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 โดนไหม นี่ไงฮะท่านผู้ชม อื้อหือ เอือ ได้ขนนกมาอีกครับ ขนนกนี่เราถาสามารถทำเป็น อ่า ได้เลยนะ ทำลูกธนูได้นะครับ ตอนนี้คือแตงโมเก็บได้ ข้าวโพดเก็บได้ หัวมัน หัวมันยังเก็บไม่ได้นะครับ อุ๊ย ของหนักเฉยเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมปลูกก่อนนะ อ่ะ ปลูกเป็น โอเค แตงโม แล้วก็อะไรอะ เอาเป็นข้าวโพดอะไรดี ข้าวโพดนะฮะ ไป คือเหมือน โอ้ย ของเต็ม เดี๋ยวผมเก็บของในกล่องก่อนนะครับ ถึงไหมนี่ วาง ขอเป็น เดี๋ยวผม เผาตัวนี้ก่อนเลยละกัน แล้วก็เอาหินใส่ด้วยนิดนึง คือตอนวันนี้ผมจะพาเข้าเมืองกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาค่ำยังอะ ยังไม่ค่ำเนาะ สิบโมงเช้าครับ ยัง ยังไม่ค่ำนะ ผมเอาเชือก ตอนนี้เรามีลูกธนูเท่าไหร่เอ่ย ลูกธนูแปดนะครับ มา อยากได้ลูกธนูเยอะๆอะ เดี๋ยวผมครับลูกธนูนะครับ มัน มันเอาออก หนึ่ง หนึ่ง สอง อันนี้หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ใช่ไหม อ่า อะไรนะ อีกหนึ่งอะ ลืมอีกแล้ว อะไรวะ อันสุดท้าย อันสุดท้าย สุดท้าย หิน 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 โอเค ครับได้แล้วครับ นี่ก็เป็นลูกที่ เหมือนสติ๊กจะไม่พอนะครับ ตอนนี้ ตัวเราก็หนัก เดี๋ยวผมเอาหิน เอาพวกอะไรใส่ก่อนเลย ไม่หินเราจะคราฟอยู่นี่ ไอ้พวกเมล็ด ซีดต่างๆนะฮะ เรายังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน โอเค แบนเดดก็ไขมัน พวกไขมันก้อนก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะได้ใช้แล้วนะ เชือกมีหก งั้นเราต้องเตรียมทุกอย่างให้ได้หกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม โอเค อุ้ยขนนกเรามีเยอะเลยครับ มา เราจะทำลูกธนูก่อนนะ เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับ แล้วสำหรับระบบของเกมนี้นะครับ ระบบของเกมนี้มันจะมี อ่า ซอมบี้ด้วยนะครับ วันที่สิบ มันจะมาวันที่สิบพอดีเลยนะ มันจะเป็นคืน คืนแดงเดือดนะครับ คือจะเป็นท้องฟ้าจะเป็นสีแดงเหมือนกับ อ่า โอ้โห ผมหิวข้าวไหมนี่ เหมือนกับ Seven Days to Die เลยนะครับ จะเป็นท้องฟ้าสีแดงครับ กิน กิน ตอนนี้ผมมีน้ำไม่เอ่ย ผมไม่มีน้ำเลยผู้ชม เดี๋ยวผมขอตักน้ำก่อนนะ คือมันมี มันมีถังน้ำด้วยนะครับ ผมว่าถังน้ำที่เป็นใช้เหล็กไอรอนนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ดูนะว่าใช้กี่ถังนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเข้าเมืองกันก่อน อุ๊ย ซอมบี้มา ทางโน้น ทางโน้น มา
Nope.
อุ๊ย เออ ไปแล้ว ลูกธนูผม ได้อะไร ได้มันสัตว์ โอ้ เมื่อกี้ผมยืดไปไหนไม่รู้ เมื่อกี้ผมยืดธนูมานี้ คุณผู้ชมว่าเจอไหม
No.
ถ้าเจอนี่มันก็จะเกินไป เจอนี่ไง เจอแตงกวา <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราหากันคราฟได้ง่ายๆเลยนะ ผมเอาใส่นี่ก่อน เหลือแปดลูกเช่นเคย นี่เราจะไม้สติ๊ก ไม้สติ๊กแล้วก็ เอามา เอามา วาง แยกไม้สติ๊กนะครับ คือผมจะเอาไม้สติ๊กนะ ประมาณหกอัน แล้วก็หินอีกหกอัน ได้ไหม ไม้สติ๊กโอเค ส่วนขาดหินอีกสามอันนะครับ หินอีกสามอัน อุ้ย อย่าลืมว่าเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ เอา เราใส่แต่น้ำครับ แต่เราไม่ได้ ใส่ฟืน อยู่ไหนเอ่ย หนึ่ง สอง อุ้ย ไม่โดน ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ใส่ใหม่ก็ได้ โอเค เฮ้ย เรายังไม่ใส่น้ำนี่ โอเค เอา ใส่ดิ ใส่แล้ว อันนี้คืออะไร อุ้ย เน่า โอ้โห อาหารเน่าครับ ขยะเลย หนึ่งชั่วโมง ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงวันนั้นเมื่อกี้อะไรเน่าอ่ะ เอ็ม อาร์ อี อยู่ได้สิบเจ็ดวันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ผมว่าจะผมไปหาหินนะครับ ไง ก้อนหนึ่ง หิน หิน หินนี่ไง ก้อนหนึ่ง ไม้สติ๊ก ไม้สติ๊กปกติเรามีแล้วนะ อีกนะหินอีกก้อนหนึ่งครับ ขี้เกียจทุบ ขี้เกียจทุบนะฮะ เสียหินเปล่าๆแล้วผมเดินดู สักครู่นะครับ ถ้าผมแยกอยู่ตรงนี้มันจะได้ไหม หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็ใส่ทุกอย่างให้ครบสาม ผมลองดูนะครับ ผมยังไม่ ยังไม่รู้นะ แล้วก็ขนนกอีก สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค นี่ก็อีกสาม หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปเป็นอะไรเลย เชือก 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องขยับ นี่ไง อ่า ขยับอีก ผมอยากรู้ว่ามัน craft อย่างนี้ได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้ครับท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกทุกอันนะ ห้านี่วะ ลองเป็นห้าทุกอันดูไหมครับ ไม่รู้จะได้ไหมนะ นี่ไง ห้าทุกอันก็ได้ โอเค ได้ธนูมาห้าลูกครับ คือมันคราฟอย่างนี้ได้นะผู้ชม ผมก็เพิ่งรู้นะฮะ โอเค คือมันคราฟถ้าเราแยกรวมๆกันอย่างนี้มันคราฟได้นะครับ วันนี้เราจะเข้าเมืองกัน ติดอะไรวะ เชือกไม่เอาไปหรอก เอาใส่เลยครับ เชือกส่วนแบนเดดเอาไป เหล็กเผาไม่ต้องเอาไป ขนนกไม่ต้องเอาไป ไม้ โอเค plant fiber ขนนกเอาใส่นี่ ไขมัน มันเลยไม่ต้องเอาไปครับ วันนี้เราจะไปเอาของนะ ส่วนที่เตรียมไปจะเป็นน้ำกับอาหารนะครับ มา ปิดประตู โอเค น้ำ โอเค ไป เราจะไปเข้าเมืองฝั่งไหนกันดีครับ อืม ผมอยากข้ามนี่ไปนะฮะ ต้องไปฝั่งนี้แฮะ โอเค ตรงเฉียงไปเลย ไปกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอถือธนูก่อนนะ อันตรายอยู่ไหนเอ่ย อุ้ย หอกจะพังเหรอ ไม่เป็นไร ผมไม่ใช้หอกครับ ผมใช้ธนู มา
Okay.
เราต้องเฉียงไปทางนี้แล้วก็ดูแมปดีๆด้วยนะ จะมีหน้าหนึ่งร้อยนะครับ เดินไปเลย ถึงแน่นอน ตอนนี้จะบ่ายสองแล้วนะครับ คือเราไม่มีทอสนะ เราห้ามกลับดึกด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห ไกลเหลือเกิน ทางมันก็ไกลไกล มา เราต้องลงตรงไหนนะ อุ้ย ตรงนี้แล้วเราจะไปขึ้นไหนวะเนี่ย ตรงไหนข้างหน้า ถ้าลงตรงนี้ต้องไปขึ้นข้างหน้านะครับ โอ้ย มันช่างน่ากลัวจังเลยครับ ลงน้ำเกมนี้นี่ คือเหมือนมันไม่ได้ว่ายนะ แต่มันหน้ามันไม่ขึ้นข้างบนนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะ การว่ายน้ำของเกมนี้นะ ปลามีปลาด้วยนะครับ ผมไม่มีไอ้เข้นะ โคตรกลัวเลยครับ stamina stamina หมดพอดี โอ้โห เกือบไหมล่ะ ผมว่าถ้า stamina หมดกลางน้ำนี่จมแน่เลยครับผู้ชม มา ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงเข้าไปเรื่อยๆเราจะเห็นเป็นหมู่บ้านนะ วันนี้เราจะได้สมุดสักอย่างไหมนะครับ สมุดนี่มันจะเป็นการปลดล็อกสำหรับไอ้พวกของใช้ต่างๆนะครับ มันมีบางอย่างที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะ ไอ้พวกแดงๆ ชื่อแดงๆข้างล่างนะครับ คือเราต้องไปหาก่อนถึงจะทำมันได้นะครับ เช่นกระเป๋า กระเป๋าเราก็ต้องมีที่เป็นสมุดเพื่อเรียนรู้ก่อนนะฮะ โอเคครับ คือเราจะคราฟอะไรบางอย่างมันก็ต้องเรียนรู้กล่องก่อนฮะ กล่องเป็นสมุดนะครับ ผมมาถูกทางมันนี่ ไง โอเค ไป ตรงไปเลย อุ้ย ตกตก อื้อหือ ตกเขา มาแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย เออ โอ้ย โอ้ย ผมขนลุกเลย มันมาแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยครับ อยู่ดีๆมันจะวิ่งมามันก็วิ่งเลย เมื่อกี้ ผมว่า เราต้องค่อยๆย่องไปครับ มีกี่หลังวะ ตกใจซอมบี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ธนูเหลือสิบสาม ธนูมีสิบสามนะ เราต้องยิงไปแล้วต้องได้มันคืนด้วยครับ มา เฮ้ย บันไดขึ้นได้ไหมเนี่ย
No.
บันไดขึ้นไม่ได้หรอครับเกมนี้ หรือยังไม่อัปเดต โคตรน่ากลัวเลยว่ะ มีอะไรไม่เอ่ย คงไม่มีซอมบี้อยู่ด้านในนะ อ่ะ ว่างครับ หาหาของหาของ หาของ โอ้โห โอ้โห เมล็ด ข้าวโพด โอ้โห ของจะดีเกินไปแล้ว อือหือ เฮ้ย มันจะโลกแบบนี้ไม่ได้ กระป๋อง อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม เวลาก็บ่ายสองจะบ่ายสามแล้วครับ จะค่ำแล้วด้วย ก็อย่า เดี๋ยวผมลองหาดีๆก่อนนะ ไม่มี กระป๋อง นี่ไง อะไรนี่ โอ้ มันเป็นผ้าครับ อุ้ย อือหือ เมาส์สะดุ้งเลยทีเดียว เออ ไอตัวผี ผีคานนะ ผีจูออน โอ้โห เมื่อกี้ ธนู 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 โอเค ในหัวมันมันหนึ่งลูก อื้อหือ มึงร้องซะเสียงดังเลย ตกใจนะครับเมื่อกี้ เอ้ย มันจะมีแค่นี้จริงๆหรอ อย่าบอกนะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยครับ อืม ตรงนี้เป็นบ้าน เป็นที่เป็นต้นไม้หมดแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูพื้นที่ใกล้ๆ เป็นหมู่บ้านจะมีตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ข้างหน้าเรามีตรงไหนอีกไหมเอ่ย เหมือนจะไม่มีแล้วนะครับ โอ้โห โอเคครับ หมู่บ้านนี่ไกลๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ตรงหนึ่ง เดี๋ยวมันมันจะมันจะมีอีกไหมอะ นั่น อุ้ย มาแล้ว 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 คานอีกแล้วครับ เออ โดนหัวไหม โอ้ ไหนลูกธนู มึงกินลูกธนูกูเหรอ โอ้โห ไอ้ซอมบี้เอ๋ย ไง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งครับผู้ชม เออ ว่ามันมีบ้านเยอะอยู่นี่หว่า เออ มันต้องได้คืนเหมือนตัวนี้ดิ โอเค โอ้โห มา เดี๋ยวผมจะเข้า อุ้ย มันมีเยอะเลยนะผู้ชม ด้านบนอีก เดี๋ยวผมขอสามหลังแล้ว นี่ก็จะกลับเลยนะครับ อุ้ย คานมาอีกแล้ว อุ้ย สองตัวเลย เออ เออ นู่นไงฮะ เดินอยู่ เดินอยู่นู่นตัวหนึ่ง โอ้โห ให้ธนูแค่ตัวเดียว ผมขอยิงก่อนเลยแล้วกัน มาแล้ว มาแล้ว มันเจอผมแล้ว เออ เอ้ย โอ้โห ไม่โดนหัวเหรอ หุ้ย โอ้โห เหลือแปดดอก อื้อหือ เมื่อกี้วืดได้ไงวะ มา โอ้โห อุ้ย โอ้ ท่านผู้ชม เออ เหมือนจะไม่พอว่ะธนูแค่นี้ จะค่ำแล้วด้วยครับ หมู่บ้านหาอะไรซอมบี้โคตรเยอะเลย หาของครับหาของ ไขมันนี่นะ โอ้โห ไฟเบอร์ อุ้ยปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย หวังว่าซอมบี้เขาไม่เปิดประตูเข้ามานะครับ มี มีอะไรไหมนี่ โอ้โห เมล็ด อุ้ย อิเล็กทรอนิกส์ อะไรอีกเอ่ย โอ้โห อะไรเนี่ย ขอของดีๆหน่อยครับ อุ้ย อุ้ย ของเต็ม หนังสัตว์นี้มีเยอะครับ กระดูกก็เยอะ โอเค ทิ้งไปเลย อันไหนที่ไม่จำเป็นเราทิ้งไปก่อนนะฮะ เก็บมา กระดูกเฮ กระดูกพูดถึงก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เรา เราหาจากสัตว์ได้นะ เหมือนจะได้สองหลังว่ะวันนี้ผู้ชม แล้วโคตรมืดเลยครับ ไม่มีอะไรเหรอ โอ้โห หัวมันกระป๋อง เอาไปทำอะไรวะ ไม่มีอะไรเลย นี่เป็นบ้านหลังแรกนะครับ ผมขอดูดีๆก่อนนะ ตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนซอกนี้ก็ไม่มี ไม่มีนะ บนหลัง หลังไม่มีนะ ประตูนี่หว่า โอเค อะไรเนี่ย อุ๊ย แผ่นสีเหลือง แล้วก็ไอรอนสวย แค่นี้เหรอ เข้าห้องน้ำมา อะไรวะ กระจก อ๋อ มีกระจกด้วย อืม ตู้เย็นเปิดได้ไหมเนี่ย มีอะไรหลังตู้เย็นไหม ไม่มี พิซซ่าเหรอ โอเค เหมือนจะหมดแล้วนะครับ อุ้ยนี่ไง อะไรวะ ได้สมุดแล้ว สมุด สมุด สมุดเมื่อกี้แล้วอะไร ได้สมุดอะไรวะเมื่อกี้ สมุดของอะไรวะ ตะเกียงเหรอ ผมได้สมุดอะไรเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาก่อนนะ ค่อยมาดูกันทีหลังนะครับ ถือว่าโอเคนะ ได้สมุด โอเค ไม่มีแล้วนะครับ มา ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วครับ เราไปบ้านหลังอื่นต่อ โอ้โห แค่นี้ก็ของเต็มกระเป๋าแล้วครับ มา เราจะไปหลังซ้ายนะ เราจะเผื่อหลังขวาด้านล่างไว้ด้วย จำช่วยผมด้วยนะ ประตู อุ้ย เมดคิด ว้าว เมดคิดเหรอ เมดคิดนี่สำคัญเลยนะ มันฮิวเลือดได้ครับ โอเค อะไรวะเนี่ย ดินเหนียวเหรอ ดินเหนียวไม่เอา ไปขุดเอาครับ มีอยู่ นันไฟเบอร์ขยะเน่า กระทะ ขอสมุดหน่อย เดี๋ยวเราดูด้านล่างก่อนนะครับ ดินเหนียวและ อุ้ย เม็ดคิดสวย เม็ดคิดสองครับผู้ชม กระป๋องหนึ่งเอามา ไอรอนอีกแล้ว ไม่เอา อ่า ผมขอทิ้งอะไร ไขมันก็ทิ้งนะฮะ อันนี้ก็ทิ้ง มา ขยับมา เก็บทิ้งอะไรดีวะ มันคนละชนิดกันนะฮะ อุ้ย ผมเป็นอะไร หิวน้ำฮะ โอเค กินไป เหมือนจะได้แค่สองหลังนะครับวันนี้ โอ้ แค่นี้ก็เต็มละ ทิ้งไป พวกนี้ โอเค มา ตรงนี้ผมหายังเอ่ยห้องครัวหาแล้วนะ ตรงนี้ห้องทางเข้ามา ห้องน้ำ โอเค มา ชั้นสองเลยครับ ชั้นสองจะมีอะไรเนาะ อุ้ย อะไรวะ เก็บด้วยกันได้ แล้วก็ไม่เอา โอ้โห โอเคครับ ตู้ตู้สมุด ไม่มีเหรอ
No.
ไม่มีสมุดเลย สมุด สมุด ไม่มีฮะ เมื่อกี้ด้านบนมีสมุดไหมนะ โอ้โห บ้านหลังนี้ไม่ได้สมุดแฮะ อุ้ย นี่ไง มีไหม ไม่มีนะครับ ตอนนี้จะหกโมงเย็นแล้ว ไม่มีสมุด โอเคครับ ไป ผมว่ายังเหลือเวลาไปหลังต่อไปนะ มา ยังพอได้ครับ อุ้ย มามามามึงมา โอ้ย ตกใจก็กู อือ โอ้ มันเหลืออีกหลังนู้นด้วยแฮะ กินลูกธนูกูอีกแล้วมึง มีไหนอีกเอ่ย อุ้ย อุ้ย สุนัขจิ้งจอกอะ ปิดด้วยฮะ คงไม่มีซอมบี้ในบ้านนะ เก็บ อุ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ อืม อุ้ย เอ พี Workland เอ ดี วี โอเค เก็บไปก่อนฮะ มึงร้องในบ้านไหมนี่ เอ ดี วี ตัวนี้ใช้อันนั้นคราฟได้นะฮะ ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งเอาแล้วกัน Bandage แล้วก็แลก copper ฮะ copper นี่ อืม ทิ้งอะไรก่อนดีวะ อันนี้เอา copper มาก่อนมา โอเค บางอาจบางอย่างผมก็ยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะ คือก็เลยทิ้งทิ้งไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมา เชือกเชือกเรา craft ได้นะครับ โอเค เมื่อกี้ได้สมุดแล้วนะ เอ ดี วี อ่า Workman อะไรเนี่ยฮะ โอเค เก็บไป หลังนี้ไม่มีชั้นสองเหรอ โอเค โอเค อะไรเก็บไว้เก็บไปก่อน เป็นหลังสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค เชือกไม่สำคัญ มีประตูออกไหมนี่ โอเค มา เรือหลังเขียว สองหลังนี่นะฮะ โอเคครับ เราต้องกลับก่อนครับ เรือหลังเขียวสองหลังนี่นะฮะ ไป บ้านเราทางไหนเอ่ย ตรงไปเลยฮะ โอเคครับ ดูของผมดีท่านผู้ชม ของผมแบบโคตรจะเต็มเลย ผม ผมล่าเนื้อได้ดีกว่าครับ ตอนนี้ลูกธนูเหลือแปด โอเค ยังพอใช้ได้ฮะ วิ่งหนีผม
Nope.
เอื้อ นัดเดียวไม่ตายเหรอ อุ้ยโดน โดน โดน โอ้โห ไม่น่ารอดครับท่านผู้ชม โอ้โห ถ้านกมันบินอย่างนี้ใครจะยิงโดนมันวะ ไป เรากลับก่อนครับ จะมืดแล้ว เอ็ม ไป ตรงไป มาแล้ว แสงพระอาทิตย์เริ่มจะหายแล้วครับ ไปไปไปก่อน ยังไม่ทันการนะครับ คือเราไม่มีทอร์ชด้วยนะ ไม่มีคบเพลิงเพื่อหาที่แสงสว่างให้เราด้วยครับ แล้วก็เดินยาว อุ้ย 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 โอ้โห อุ้ย โอ้โห โดนไปแผลหนึ่ง เก็บได้อยู่ฮะ ได้สองลูกครับ โอเค ธนูหนังไม่เอา ไป อืม อุ้ย โดน โดนแค่แผลหนึ่งฮะ แต่ไม่อักเสบนะครับ เลือดไม่ไหลนะ น่าจะโดนแค่นิดเดียว ลงตรงไหนได้เอ่ย นี่ไง ผมมาลึกเกินไปแล้ว มันลงไม่ได้ มันต้อง เก็บเก็บแตงกวา นี่ถ้าเกมนี้ไม่มีแมปเลยนะครับ เหมือนไอ้ Green Hell นะ ไม่มีแบบเหมือน Green Hell นี่แบบ ตายกันไปข้างหนึ่งนะท่านผู้ชม เพราะว่าขนาดขนาดมีแมปยังอยู่ยากเลย ถ้าไม่มีแมปเหมือน Green Hell เราต้องไปหาเอานะ ไปเปิดแมปไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับของ Green Hell ก็ก็ยากเลยสำหรับผม ฝนตกอีกแล้ว ไม่เป็นไร
Oh, hell no!
ฟ้าร้อง กูพอแล้ว ตอนนี้หิวน้ำหิวอาหารด้วยนะครับ มาแล้วบ้านเรา อืม ถึงที่เรียบร้อยครับ ถึงโดยสวัสดิภาพ คงไม่มีซอมบี้ มาเฝ้าเพื่อต้อนรับกูอยู่หน้าบ้านหรอกนะ ไป โอเคครับ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็สำหรับ part part นี้นะครับ อี พี ที่สี่นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็สำหรับ part part หน้านะครับ ผมก็จะมาอาจจะ craft กระเป๋านะฮะ ไปหาที่สมุดทำโต๊ะ craft กระเป๋านะฮะ กระเป๋ามันจะใช้หนังจระเข้นะฮะ ซึ่งจระเข้ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามของบ้านเราเป็นป่าดิบชื้นนะฮะ ก็ part หน้าเราเรามาต่อกันนะครับ ก็ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากท่านผู้ชมชอบผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Ming Gamer ด้วยนะครับ สวัสดีครับ